สวัสดีค่ะ มาโกงอายุด้วย V Collagen Plus กันค่ะ บอกเลยค่ะว่า V Collagen Plus ของเรานะคะ เราใช้ส่วนผสมของคอลลาเจนมากถึง 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ Dipeptide ที่เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ บริษัทนิตะเจลาตินค่ะ ยี่ห้อเวลเน็กซ์นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าคอลลาเจนยี่ห้อนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่มีคุณภาพมากที่สุดนะคะ ได้รับใบ cer จากหลายๆประเทศเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราใช้คอลลาเจน Tripeptide นะคะที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ได้รับการยอมรับว่าเป็นคอลลาเจนที่มีคุณภาพมากที่สุดเช่นกันนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังมีในส่วนผสมของตัวคอลลาเจน type 2 ค่ะ คอลลาเจน type 2 ตัวนี้นะคะ เขาจะส่งตรงไปดูแลเกี่ยวกับไขข้อกระดูกโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อกระดูกนะคะ ก็ต้องแนะนำตัว V Collagen Plus ให้ท่านแล้วล่ะค่ะนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะ เรามีส่วนผสมนี่เลยค่ะ ในส่วนของกลุ่ม Multivitamin ต่างๆนะคะที่เขาจะไปช่วยดูดซึมสารอาหาร อะไรก็ตามที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยเขาจะส่งตรงไปถึงร่างกายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และนอกเหนือจากนั้นก็คือคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณเต่งตึงแล้วนะคะ เรายังใส่ส่วนผสมของ Gluta L-glutathione รวมไปถึงเปลือกสนค่ะ ที่เขาจะไปช่วยปรับเปลี่ยนเม็ดสีผิวให้ดูกระจ่างสดใสนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ อ่านพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Dermaval นะคะ ตัว Dermaval ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่มีที่ไหนเหมือนกับ V Collagen Plus ของเราอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสารอาหารที่ได้รับลิขสิทธิ์โดยตรงจากอเมริกาค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ ส่วนสรรพคุณของเขาเนี่ยเขาจะไปช่วยเรียกว่าเป็นการล็อกคอลลาเจนให้อยู่ในตัวเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากโกงอายุลดลง 10 ปีนะคะ คุณต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะกับ V Collagen Plus ของเรา เดี๋ยวเราจะมาชงให้ดูกันนะคะว่าหน้าตาสีสันน่าทานแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะสไลด์กล่องแบบนี้ออกมานะคะ ก็ได้ V Collagen Plus ของเราออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะชงให้ดูกันค่ะ เติมน้ำอุณหภูมิห้องเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ดื่มตอนท้องว่างนะคะ จะได้คุณประโยชน์มากที่สุดค่ะ สีสันสดใสนะคะ อันนี้เราเป็นสีจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ การันตีความปลอดภัย 100% นะคะ ดื่มทุกวันเช้าและก่อนนอนค่ะ จะได้สุขภาพที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็มีหน้าตาที่สดใสมากๆด้วยนะคะ